Ihärdig ihärdig แปลว่าทำอะไรทำได้นาน ทำอะไรทำได้นานค่ะ จะเรียกว่าอึดถึก Ihärdig คือทำทำไปเรื่อยๆทำแล้วทน ทนแล้วทำนะคะ ต่อไป impulsiv ซึ่ง Magrood เห็นคำนี้แล้วบอกฮะคำนี้เป็นคุณสมบัติที่ใช้ในการสมัครงานได้ด้วยหรือ impulsiv แปลว่าคิดไวทำไวนะคะ ถ้าความหมายดีนะคือคิดไวทำไว แต่ถ้าความหมายไม่ดีก็คือทำโดยไม่คิดนะคะ impulsiv ทำทันทีทำซึ่ง Magrood เป็นคน impulsiv มาก คิดแล้วทำทันทีนะคะเพิ่งรู้นั้นเนี่ยว่าใช้เขียนสมัครงานได้ด้วยนะคะ ต่อไปคำต่อไป initiativtagande initiativtagande แปลว่าเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มนะคะ มีความคิดริเริ่ม ชวนคนทำนั่น ริเริ่มทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นต้นนะคะ อันต่อไปคือ insiktsfull insiktsfull นะคะ ก็คือเป็นคนที่ตระหนักรู้ ความหมายจะประมาณว่ารู้ตัว อันนี้ Magrood เป็นนี่ไม่ได้พูดโฆษณาตัวเองนะ แต่ว่ารู้ตัวว่าตัวเองเป็นอะไรเป็น insiktsfull นะคะ ตัวเองเก่งตรงไหนก็รู้ ตัวเองไม่เก่งตรงไหนก็รู้ ด้อยตรงไหนก็รู้นะคะ โอเคนะ ต่อไปชุดต่อไปค่ะ